มากกี้
เมื่อกี้ใส่ลงดีๆลูกโอเค พี่จ๋าพี่เปิดคลิปให้หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะพบกับรันช่อง Kodomo IT ค่ะ
เปิดแล้วเหรอ
ค่ะ
ตอนไหน
ตอนนี้เลยค่ะ
อ้าวมาม่าชอบเปิดแบบลึกลับมากกี้อ่ะ
เมื่อกี้อยากแก้พี่เลน อ่ะเดี๋ยวมา สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะพบกับรายในช่องขนมไอทีค่ะหนูไอริน
สวัสดีค่ะพบกับร้านช่องโฟม เดี๋ยวเมื่อกี้
วันนี้จะมาพับ
คัพเค้กกัน
ไปเริ่มกันเลย
เห็นเลย
มาพับคัพเค้กกันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษโอริกามิในขนาดสิบห้าคูณสิบห้าเซนสามแผ่นนะคะ แล้วก็จะมี กาวแล้วก็ดินสอนะคะ ไปเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรก พับสามเหลี่ยมก่อน แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็พับสามเหลี่ยมในอีกข้างหนึ่ง แล้วก็กางออกมา แล้วก็หันไปด้านหลัง แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่ง แล้วก็กางออกมา แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งในอีกด้านหนึ่ง <coughs> แล้วเราก็เปิดออกมา แล้วก็กดตรงกลาง แล้วเราก็ลูบไปแบบนี้ตามรอย แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงกลาง แล้วเราก็เอาด้านนี้มาชนตรงกลาง แล้วเราก็ เอานี้มาเปิดเปิดนิดนึง แล้วก็พับลงไป แล้วเราก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เสร็จแล้วเราก็ พับลงมาแบบนี้ ตามรอย ตามมุมของด้านนี้ เสร็จแล้วเราก็พับอันนี้ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาด้านนี้ พับมา แบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนกันอีกอันหนึ่ง แล้วเราก็กางออกมา แบบนี้ แล้วเราก็หันไปด้านนี้ แล้วก็เปิด ให้ได้เป็นด้านแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันทุกอันเลยนะ พอเราทำทุกครบทุกด้านแล้วเราก็กางออกมา เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง แล้วเราก็พับลง ตามรอย แล้วเราก็ทำแบบนี้ทุกด้านเลยนะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ทากาว ตรงนี้ ทาทุกด้านเลยนะ แล้วเราก็จะได้ถ้วยคัพเค้กแล้วเราก็ไปพักก่อน เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมา ขั้นตอนแรกพับสามเหลี่ยมก่อน แล้วเราก็กางมา แล้วก็พับสามเหลี่ยมใน ด้านหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็กางมา แล้วก็พับ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็กางมา แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งในด้านหนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดตรงกลาง แล้วเรา รวบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกไปแบบนี้ ด้าน ให้มันอยู่ด้านเดียวกันแบบนี้ แล้วเราก็เอาดินสอ มาม้วน ม้วนจนสุดปลาย ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เอาออก แล้วเราก็ค่อยๆกางแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ทากาวตรงนี้ แล้วก็มาติดด้วยกัน พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาใส่ ถ้วยเลย ก็เสร็จไปนะคะ การพับคัพเค้กนะคะ การพับ
คัพเค้ก
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็
กดติดตามกดกระดิ่ง
แล้วก็
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่
อืมเกีย